แอปพลิเคชันดอบริชแล้วไปที่หน้าบัญชีคลิกสมัครสมาชิกคลิกเมนูลงทะเบียนช่องทางในการลงทะเบียนจะมีให้เลือก2ช่องทางดังนี้1เลือกลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์2เลือกลงทะเบียนผ่านอีเมลกรณีเลือกลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรกรอกเบอร์โทรศัพท์กดรับ OTP ระบบจะส่งข้อความไปยังหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนนำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ถูกต้องเพื่อยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ กรอกรหัสแนะนำถ้าหากผู้ใช้งานไม่มีรหัสแนะนำให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนได้ค่ะผู้ใช้งานจะต้องกดอ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดในการใช้บริการดอปลิชให้ครบถ้วนเมื่อเข้าใจแล้วยอมรับในข้อตกลงดังกล่าวกดยอมรับกดลงทะเบียนกรณีเลือกลงทะเบียนผ่านอีเมลเลือกประเทศที่พักอาศัยสำหรับผู้ใช้งานที่พักอาศัยนอกเหนือจากตัวเลือกที่มีให้กดเลือกเป็นประเทศอื่นๆ กรอกอีเมลที่ใช้งานได้ในปัจจุบันกดรับ OTP ระบบจะให้ยืนยันการสมัครซึ่งสามารถรับรหัสได้จากอีเมลที่ผู้ใช้งานใช้ลงทะเบียนนำรหัสที่ได้รับมากรอกในช่องรหัสยืนยันให้ถูกต้องเพื่อยืนยันอีเมลผู้ใช้งานจะต้องกดอ่านเงื่อนไขและข้อกำหนดในการใช้บริการดอบลิชให้ครบถ้วนเมื่อเข้าใจแล้วยอมรับในข้อตกลงดังกล่าวกดยอมรับกดลงทะเบียน หลังจากที่ผู้ใช้งานกดลงทะเบียนให้ผู้ใช้งานกำหนดรหัสผ่านใหม่และกรอกยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งให้ตรงกันด้วยเงื่อนไขของการตั้งรหัสผ่านนี้ดังนี้รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย6ตัวรหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่รหัสผ่านต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กรหัสผ่านต้องมีตัวเลขรหัสผ่านต้องตรงกันจากนั้นกดบันทึก จากนั้นให้ผู้ใช้งานเข้าไปกรอกรหัสแนะนำหรือสแกน QR Code คผู้แนะนำกับน้องโทมุในหน้าบัญชีถ้าหากผู้ใช้งานไม่มีรหัสแนะนำให้สอบถามคิวอาโค้ดหรือรหัสแนะนำจากสมาชิกที่แนะนำแอปพลิเคชัน Dobli s h ให้กับคุณหรือติดต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าค่ะเมื่อกอกรหัสแนะนำหน้าจอจะแสดงข้อมูลสมาชิกที่แชร์รหัสแนะนำให้ผู้ใช้งานตรวจสอบข้อมูลระบุตัวตนหากข้อมูลถูกต้องกดยืนยันได้เลยค่ะ เรียบร้อยลงทะเบียนสำเร็จเพียงเท่านี้คุณก็เป็นสมาชิกกับแอปพลิเคชันดอบลิทได้แล้วสั่งซื้อสินค้าได้เลย